มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขามีงาน แต่ง กัน คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจมันสั่นเหมือนใครมาหั่นเอาหัวใจ ใจจะขาดแล้วเอ๋ยใจจะขาดแล้วเอ๋ย นอนไม่หลับจับใจ เต้นไหวเหมือนมีใครเขียน ตี มองอีกครั้ง เห็นเขานั่งจูจี ท้อใครกันนี่ช้ำอย่างพี่มีบ้างไหม ใจจะขาดแล้วเอ๋ยใจจะขาดแล้วเอ๋ย มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอน หลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ๋ยใจจะขาดแล้วเอ๋ย มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับ ตา ตรงนั้นนวลตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจ จะบ้าแล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้วเอ๋ย ใจจะขาดแล้วเอ่ย
สวัสดีครับใจจะขาดนะครับของอาจารย์ศรเพชรนะครับ ก็สำหรับเพลงนี้เราจะมาเล่นกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับเป็นกลุ่มของคอร์ด G นะครับผมคอร์ด D นะครับ คอร์ด F นะครับผมกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับผมคอร์ด C นะครับผม วนไปวนมาแล้วก็มี B minor จับแบบไม่ต้องทาบด้วยนะกันนะครับผม ก็สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดส่วนมากก็จะมี2จังหวะหลักๆเช่นเดิมนะครับสำหรับจังหวะแรกก็จะเป็นการตีคอร์ด ครึ่งห้องนะครับใช้ตัวหนังสือสีแดงเช่นเดิมนะครับฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นจะเป็นตัวตีคอร์ดในวงเล็บนะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันในเพลงนะครับผมให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ไปเลยนะครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับหรือว่า4ห้องนั่นเองนะครับ ฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลงขึ้นนะครับลงขึ้นก็จะเป็นตัวในวงเล็บนะครับ ถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดต่อเนื่องกันนะครับในเพลงก็ให้ฝึกนับแบบนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็หลักๆจะใช้แค่จังหวะประมาณนี้นะ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจ ให้น้ำแน่คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเธอ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน